สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนนะครับ ตัวนี้นะครับ เตรียมจัดส่งให้พี่ทางอุดรหนองหานนะครับ มีคิวขึ้นรถวันนี้นะครับ นี่นะครับ 7 เดือนนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ กระดูกโครงสร้างนี่ดีเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่เปรียวนะครับ จับเล่นได้เลยนะครับ พี่ทางอุดรรอรับได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวส่งขึ้นรถวันนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ